สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวัน หรือว่าหวยอะไรก็ แล้วแต่นะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ก็ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ นะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 2 นะคะ กรกฎาคม เป็นเลขอะไรขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ โอเคนะคะ หมอการเปิด3ใบนะคะ นะ จะเปิดแค่3ใบเท่านั้นนะคะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ แล้วแต่นะคะ นะ หลายใบแล้วมันสับสนนะ เปิดหลายใบแล้วเลือกไม่ถูกนะคะ 0นะคะทุกคน 1 010นะคะ 010นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยๆนะคะ 010นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ